นับเป็นเวลากว่า 11 เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วนะครับที่กองหน้าชาวอุรุกวัยของลิเวอร์พูลอย่างดาร์วิน นูนเญซไม่สามารถยิงประตูให้กับหงแดงได้ซึ่ง 11 เกมที่ว่านั้นมันแบ่งออกเป็นเกมพรีเมียร์ลีกมากถึง 7 เกมเขาพลาดโอกาสยิงทั้ง 24 ครั้งหากนับเฉพาะในเกมพรีเมียร์ลีกและมันคงไม่มีปัญหาใหญ่อะไรมากมายถ้าในสุดสัปดาห์นี้พวกเขาจะไม่ได้โคจรมาเจอกับอาร์เซนอลคู่แข่งที่แข่งแย่งจ่าฝูงกันอยู่ณเวลานี้ในซีซั่นนี้นูนเญซเริ่มต้นกับลิเวอร์พูลได้อย่างร้อนแรงเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในช่วงพรีซีซั่นลากยาวมาจนถึงช่วง 1-2 เดือนแรกแต่จากนั้นพอเข้าสู่เดือนพฤศจิกายนเขาก็ตีนบอดไปซะดื้อๆโดยเกมสุดท้ายที่กองหน้าชาวอุรุกวัยรายนี้ทำประตูได้นั้นต้องย้อนกลับไปถึงเกมวันที่ 1 พฤศจิกายนในศึกคาราบาวคัพรอบ 4 ที่หงแดงบุกไปเอาชนะบอร์นมัธได้ 2-1 และหลังจากนั้นนูนเญซก็ไม่สามารถกดสกอร์เป็นชื่อของตัวเองได้เลยไม่ใช่ว่าเขาไม่มีโอกาสยิงนะครับอย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่านูนเญซพลาดโอกาสยิงถึง 24 ครั้งในพรีเมียร์ลีกโดยที่หนึ่งในนั้นมันคือโอกาสทองที่ควรจะเป็นประตูแบบเหน่งๆซะด้วยซ้ำและนั่นทำให้ค่าอัตราส่วนที่ควรจะเป็นประตูหรือ XG ของกองหน้ารายนี้ต่ำเตี้ยเรี่ยดินอยู่เพียงแค่ 0.7 เท่านั้นตลอด 5-6 เกมหลังสุดของเขาในพรีเมียร์ลีกความผิดพลาดแน่นอนมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนแต่สำหรับนูนเญซบางทีมันก็มากเกินไปและพอมันเกิดข้อผิดพลาดที่มากมายขนาดนั้นแน่นอนมันย่อมส่งผลกระทบต่อจิตใจสังเกตได้เลยว่ามันส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจของเขาเป็นอย่างมากในเวลานี้มีหลายต่อหลายเกมที่เขามีโอกาสที่ยิงได้แต่เจ้าตัวนั้นก็เลือกที่จะส่งนะครับและบางจังหวะที่เขาควรจะส่งก็ดันไปฝืนยิงกี่ครั้งแล้วที่ลิเวอร์พูลพลาดการได้ประตูไปจากจังหวะเหล่านั้นและกี่ครั้งที่มันทำให้พวกเขาทำแต้มหล่นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คงเป็นเกมกับซิตี้นั่นแหละครับเมื่อปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่นูนเญซพลาดโอกาสหลายต่อหลายครั้งในเกมวันนั้นรวมไปถึงโอกาสทองในเกมกับลูตันทาวน์ที่ส่งผลให้ทั้ง2เกมนั้นจบลงด้วยผลเสมอที่ 1-1 ทั้งคู่นั่นยิ่งทำให้คำวิจารณ์ถาโถมเข้ามาสู่ดาร์วิน นูนเญซอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ฤดูกาลนี้นูนเญซมีโอกาสยิงเฉลี่ยต่อ 90 นาทีมากกว่าผู้เล่นทุกคนในพรีเมียร์ลีกซึ่งมันเป็นสัญญาณที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าโอกาสที่เยอะเหล่านั้นมันถูกใช้อย่างสิ้นเปลืองอย่างน่าใจหายเขาแสดงให้เห็นถึงอัตราความสำเร็จที่ต่ำอย่างน่าเหลือเชื่อที่ 9% จากทั้งหมดและนั่นส่งผลให้เขาเพิ่งจะยิงประตูเพียงแค่ 4 ประตูจากโอกาสยิงทั้งหมด 42 ครั้งแต่ถึงอย่างนั้นนูนเญซก็ยังได้รับความไว้วางใจและโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่องทั้งในเกมกับฟูแล่มคริสตัลพาเลซรวมไปถึงเกมแดงเดือดล่าสุดกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วยซึ่งในเกมนั้นเป็นที่รู้กันดีว่าลิเวอร์พูลสร้างโอกาสยิงได้มากถึง 34 ครั้งแต่กลับมีเพียง 2 ครั้งเท่านั้นนะครับที่เป็นของดาร์วิน นูนเญซถ้าจะให้พูดกันตามตรงหนึ่งในสาเหตุหลักที่โอกาสของนูนเญซถูกโยนทิ้งไปมากมายขนาดนี้ก็คือการเล่นล้ำหน้าซึ่งนับจนถึงตอนนี้กองหน้าชาวอุรุกวัยถูกจับล้ำหน้าไปมากแล้วถึง 14 ครั้งซึ่งสูงเป็นอันดับ 2 ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้กันเลยทีเดียวและยิ่งเมื่อดูจากค่า XG แล้วล่ะก็ดาร์วิน นูนเญซคือนักเตะที่มีค่าดังกล่าวแย่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ในลีกเวลานี้ที่ -2.83 เป็นรองเพียงแค่โดมินิก คาเวิร์ตเลวิน นีโมเป้และราสมุส ฮอยลุนเท่านั้นแต่คุณจะตัดสินนักเตะคนหนึ่งจากผลงานตัวเลขพวกนี้จริงๆหรือดังที่เป๊ป ลินเดอร์สผู้ช่วยผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้กล่าวเอาไว้ว่าแม้ว่าเรื่องพวกนั้นจะเป็นข้อเท็จจริงแต่คุณจะตัดสินผู้เล่นสักคนหนึ่งจากแค่จำนวนประตูที่เขาทำได้อย่างนั้นหรือ มันไม่ยุติธรรมเอาซะเลย เพราะสำหรับเราเขาสามารถสร้างประโยชน์ให้เราในรูปแบบอื่น เพื่อให้ทีมบรรลุเป้าหมายได้ และก็ทำเพื่อทีมเสมอ ซึ่งแน่นอนว่ากลุ่มคนที่ลินเดอร์สพูดนั้นก็คือบรรดาผู้เล่นแนวรุกของลิเวอร์พูลนั่นแหละครับ ซึ่งแน่นอนว่าแนวรุกปัจจุบันมันเปลี่ยนแปลงไปมาก พวกเขาไม่ได้มีสามประสานฟิมิโนมาเนซาร่าอีกต่อไปแล้ว และพยายามจะ move on ก้าวต่อไป และแน่นอนว่าช่องว่างที่บ๊อบบี้ฟิมิโนทิ้งไว้มันช่างยากซะเหลือเกิน ที่จะหาใครมาเติมเต็มได้ในทันที เราต่างรู้กันดีว่าฟิมิโนคือกองหน้าที่เกิดมาเพื่อเล่นในระบบ false nine อย่างแท้จริง แต่นูนเยสนั้นแตกต่างออกไป มันนานมากแล้วที่เล่นในระบบ false nine ตอนนี้เรามีดาวินที่คอยอยู่หน้าแผงกองหน้าเสมอ ซึ่งบางทีเขาก็ยืนสูงเกินไป เขาถูกจับล้ำหน้าในบางครั้ง แต่เขากำลังเรียนรู้ลินเดอร์เสริม และดูเหมือนว่าสิ่งนั้นเริ่มค่อยๆเห็นผลแล้วนะครับ สิ่งที่นูนเยสทำได้ดีตอนนี้ ก็คือการสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อนได้ทำประตู โดยมีเพียงแค่ออลลี่วัสกินเท่านั้นนะครับที่ทำแอสซิสต์ได้มากกว่านูนเยสในฐานะกองหน้าตัวเป้า เราเห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขามีการจ่ายบอลที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก โดยในเกมคาราบาวคัพเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เป็นดาวินนี่แหละครับที่แทงบอลทะลุช่องให้กับเคอร์ติสโจนได้ยิงประตู แม้ลูกนั้นต้องชมเคอร์ติสโจนว่ายิงได้อย่างสุดยอด แต่ความคิดสร้างสรรค์ของนูนเยสเองก็เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบสำคัญที่ร่วมทำให้เกิดประตูนั้นขึ้นมา และไม่ใช่ก็ต้องเชื่อว่านูนเยสคนนี้นี่แหละครับที่อยู่เบื้องหลังประตูเป็นกอบเป็นกำของโมซาลาห์ในฤดูกาลนี้ โดยเขาจ่ายให้ดาวยิงอียิปต์ทำประตูไปแล้วถึง 4 ครั้งในซีซั่นนี้เลยนะครับ ซึ่งไม่มีคู่หูคนไหนเลยที่แอสซิสต์ให้กันได้มากกว่าพวกเขาในพรีเมียร์ลีก ซาลาห์และนูนเยสร่วมกันสร้างโอกาสให้กันและกันถึง 26 ครั้ง นับเป็นตัวเลขที่มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ ทิ้งห่างคู่ระหว่างมุสซาดิยาบีและออลลีวัสกินอันดับ 2 ที่ทำไว้ 21 ครั้งถึง 5 หนเลยทีเดียว ผมรู้สึกว่าดาวินเชื่อมโยงกับโมได้อย่างดี และเขาเล่นได้ดีกว่าปีที่แล้วมาก ทั้งวิธีที่เขาเล่นเกมรับ วิธีที่เขาเล่นกับกองหลังคู่แข่ง วิธีที่เขาไล่กดดัน วิธีที่เขาไล่บอล วิธีที่เขาวิ่งหาช่อง รวมไปถึงวิธีที่เขาเล่นโต้กลับอีกด้วย มันดีมากๆลินเดอร์สกล่าวแต่ถึงตัวเลขจะแสดงออกมาให้เห็นอย่างนั้นเมื่อมองเจาะลงไปในรายละเอียด เรากลับดันพบว่า 18 จาก 26 ครั้งที่นูนเยสและซาร่าสร้างโอกาสให้กันและกันมันเกิดมาจากโอกาสที่โมซาร่าหยิบยื่นให้กับนูนเยสและมันถูกเปลี่ยนเป็น1ประตูเพียงเท่านั้น คุณลองจินตนาการเล่นๆดูก็ได้ว่าถ้าหากนูนเยสยิงได้สักครั้งหนึ่งของโอกาสที่ซาร่ามอบให้สถิติของดาวยิงอียิปต์จะสวยหรูขนาดไหน มีหลายสัญญาณที่บ่งชี้ว่านูนเยสไม่ใช่กองหน้าที่แย่ยกตัวอย่างเช่นสถิติในทีมชาติของเขาซึ่งเขายิงได้ 5 ประตูจาก 4 นัดหลังสุดในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้ทั้งในเกมกับโคลอมเบีย บราซิล อาร์เจนตินา และโบลิเวีย ภายใต้การคุมทีมของมาเซโล บิเอลซาโดยทันทีที่เขาเข้ามารับงานคุมทีมจอมโหด บิเอลซาก็ต่อสายตรงถึงนูนเยสกองหน้าคนเก่งของทีมในทันที พร้อมกับบอกวิธีปรับปรุงการเล่นของเขา นูนเยสเผยว่าบิเอลซาแนะนำเขาเกี่ยวกับวิธีการวิ่งตัดลายกองหลัง และนูนเยสก็แสดงผลลัพธ์ออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมด้วย 2 ประตูในเกมกับนิวคาสเซิล บางทีการโทรหาบิเอลซาอีกครั้งในตอนนี้อาจจะช่วยให้เขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งและยิงประตูแนวรับที่ว่ากันว่าดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกวันเสาร์นี้ได้สำเร็จก็เป็นได้ และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์